พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบุพเพจกตปุญญาตา บุญเพียรสร้างบารมีพร้อมพำ ทำแต่ดีใจใจไผบ่ย่องกะสร้างตาม ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักสู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้กระผมชุมพร นามบุดดีครับ จากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามขายรถตามสภาพหากินตามกันเยิ่มครับมื้อนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้า นะครับเป็นรุ่น L3408 นะครับ DT คันนี้บ่มีเหลี่ยมนะครับ ราคาอยู่ที่ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาท ยางพอใส่ทั้ง4เส้นนะครับ ยางดี4เส้น ไม่ผุนะครับแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่น ทาสีนะครับมีรอยพ่นสีนะครับพ่นสีทับ นะครับเกจวัดความร้อนเกจน้ำมันขึ้นนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเดิม บ่ผุนะครับเครื่องดี เครื่องดีไม่ไอไม่ดัน ดังนิ่มนะครับ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับ เก็บรั่วซึมให้ หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกหมากตัวนี้ให้พร้อมนะครับ ล่างยังไม่ทันแห้งเลยครับพี่น้องมันเป็นเปียกๆ 109,000 บาทนะครับพร้อมใช้เลยนะครับ เปลี่ยนกรอง เครื่องให้แล้วเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกให้แล้ว 109,000 บาทนะครับ อ่ะมิวสิกอ่ะ โครงหลังคารุ่นนี้เป็นรุ่นผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่มีหลังคา ทางประเทศไทยก็มาเฮ็ดใส่โครงหลังคาใหม่นะครับ ผานเป็นผาน226นะครับ ผาน6มีไฟมีอย่างปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ เครื่องนิ่ม 109,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องสนใจก็โทรเลยนะครับราคานี้นะครับ ระบบโฟร์วินใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องบ่ไอบ่ดันนะครับไฟหน้าไฟตาติดนะครับ เกียร์บ่หอน นิ่มนะครับนิ่ม ปันๆเลยนะครับ ทดสอบ โฟร์วีลปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้พี่น้อง รีบเร่งเลยนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกผลิตในญี่ปุ่น ค่อนข้าง เครื่องนิ่มเลยนะครับ เครื่องนิ่ม แต่ดังวะ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 น้องมิว น้องมิวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ให้เกียรติติดตามรับชมสู่ผู้ทุกคนนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 3 ธันวาคมแล้วนะครับ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ขอให้ร่ำๆรวยๆ ผู้สุขคนนะครับ หางไม่กระตุกนะครับ ผานใบนี้มีบิลนะครับ ผานใบแรกมีบิล สนใจก็โทรมาหากันครับ 062-825-5750 ไม่ขึ้น พี่น้องสนใจโทรมาครับผม ขอบพระคุณครับ